สวัสดีครับผม เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะพบกันหลังหวยออกครับผมถามข่าวกันหน่อยใครโชคดีบ้างศูนย์ศูนย์ล่างยกมือขึ้นเฮ้ยไม่มีถูกด่าอีกนะเรียกอะไรไม่ออกศูนย์ศูนย์เออมันก็ออกตามวงโคจรของมันนั่นแหละนะเลขบนสี่แปดสองเก้าหกสองแม่สองมานะแรงนะอ่ะเป็นไปตามคาดของปู่เยี่ยมนะได้เข้าที่หกสองหลายคลิปนะอ่าตามชมนะฟังคำเตือนซะก่อนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะฮะอ่ะเรามาตามคลิปตัวเลขที่มันออกนะฮะลมพัดมันหนีคำเตือนนะเอาว่าปากป่าไปเลยนะเอาถามข่าวกันหน่อยใครโชคดีบ้างครับผมสี่แปดสองเก้าหกสองแม่เลขปู่ดำปู่ขาวให้หกเก้าสองสองหกเก้าถูกนะเลขล่างศูนย์ศูนย์เลขหน้าหกสี่แปดครั้งที่สองห้าหกหนึ่งเลขหลังเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็ครั้งที่สองสี่เก้าสามอ่ะใครได้รางวัลไม่ว่าเป็นหน้าเป็นหลังหรือเป็นล่างเป็นบนก็ดีใจด้วยนะครับผมอ่ะงวดต่อไปเรามาดูว่าเลขติดคืออะไรนะเลขติดงวดที่แล้วติดตัวไหนนะติดตัวนี้นะติดแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งสองนะเข้าแต่บนเข้าแต่สองตัวเดียวนะอ้าวถูกนะเอาสองตัวเดียวแปดก็ไม่เข้าเก้าก็ไม่เข้าหนึ่งก็ไม่เข้านะเข้าสองตัวเดียวงวดที่แล้วเข้าสามตัวมาบนล่างนะอ่ะวันนี้สองสามสี่ห้าหกสองสามสี่เลขติดบนล่างจะมาตัวไหนนะสองสามสี่ห้านะอ้าวห้าห้าหกนะแปดแปดเก้านะอ่ะสี่ตัวนะ ห้าหกแปดเก้านะจะมางวดหน้าแม่หกมา หลายงวดไม่ยอมหยุดเลยนะ ตั้งแต่ศูนย์หกนู่นนะ ศูนย์หกหกสองหกห้า มาหกสองอีกอ่าดีไม่ไปหกหกนะ อ่ามาแรงนะสองห้าแปดอ่า สำหรับบนนะ งวดต่อไปบนจะติดที่ห้ากับแปดนะ ห้ากับแปด ติดบนนะ หกกับเก้าติดล่างนะ หกกับเก้าติดล่าง ห้ากับแปดติดบนนะอ่าตัวไหนจะมาแรงอ่า จะมาตามเป้าหรือไม่ เอาช่องปู่เยี่ยมพารวย ถูก บ้างไหมนะฮะ ถูกบ้างไหมแม่เปิดมาก็เห็นแล้วนะคลิปที่มันถูกนะ จับล่างไปออกบนนะสี่สองเออสี่สองหกสองนะให้สามชุด หนึ่งเก้าสามเก้าสี่สองหกสองนะไปขึ้นบนนะ บนแปดหนึ่งเก้าสองนะ ให้สองล่างไปติดบนนะ อ่าไปยังไงนะ เดี๋ยวชมไปทีละแผ่นนะ หกสองติดอีกแล้วนะ หกสองหกสอง หกเก้าสองนี่ หก เลขปูดำปูขาวนะ คลิปนี้นะ หกเก้าสอง เก้าหกสองอยู่ตรงนี้นะ ให้สามเณรนำส่งสามสองหนึ่งจะต้องมีหนึ่งตัวนะ ก็ติดสองนะครับผม หกกับแปดซ่อนกันนะ หกนี่ สองนะ ชนกับหก อยู่ตรงนี้เองนะนึกว่าจะแปดสอง อ่าหกสองแปดสองแต่ก็เข้าตรงนี้นะสามตัว คิดว่าสักวันหลวงปู่จะให้สามตัวนะให้จริงๆนะครับผม หน่วยบนชนหนึ่งแปดสี่ ติดหกสอง หน่วยบนหกนะติดสองอ่า ไปดูคลิปไหนที่มันติดมั่งนะ ของปูดำปูขาวติดนะหกสอง เลขล็อกเป้าบนล่างนะ หกสองเห็นไหมครับผม ตัวนี้นะ เข้าบนนะ เข้านะสำหรับตัวที่ ดึงออกมาให้ไม่เข้านะครับผม อ่าไปดูอีกตัวไหนจะมานะหกสองหกสอง อ่ามีเข้าน้อยชุดนะ สำหรับชุดนี้ การบนการล่างก็เฉียดนะฮะมีแต่ห้าสองแปดสองนะฮะ สี่แปดสองตัวแรกเลยนะสามตัวเลขชนแปดสองแปดสองชนที่แปดสอง เกือบไปนะเกือบโดน นะฮะ ตัวแรกหกเก้าสองตรงนี้ถูกนะหกแปดสองนี่ตัวแรก วิ่งล่างเก้าไม่มานะ หกเก้าสองนะเลขปูดำปูขาวนี่ตัวเลขจับหกเก้าสองวงให้เลยเห็นไหม หกเก้าสองห้าแปดหนึ่ง สามเณรนำส่งนะสองมาเห็นไหมเห็นไหม สองกับหกสองกับแปดนี่ตรงกันนะตรงนี้นะเฉลยแล้วนะ แปดงวดเลยนะ ตรงนี้เป็นแปดเป็นหกนะแปดสองหกสองนี่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ นะแต่เก้าหกสองนี่ตรงนี้มาสามตัวเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับผม ให้เป็นตัวแรกนะ จับตัวแรกตัวนี้ให้เลยนะหกเก้าสอง แต่ไม่เขียนเก้าหกสองนะหกเก้าสอง อ่า ผู้ดำผู้ขาวให้สามตัวนะ อ่าเลขล็อกเป้าเลขติดเลขวิ่งประจำงวด แปดเก้าหนึ่งสองมาตัวนะเข้าที่ สองนะ เห็นไหม เข้าตัวเดียวนะ แปดเก้าหนึ่งสองมาตัว อ่ะหมดเวลาแล้วครับผม คำลาพาจากเท่านี้นะ อ่ะ ปูดำปูขาวงวดที่แปดนะเข้านะ ต่อไปก็ เป็นงวดที่เก้านะ สูตรจับล่างแต่มาบนนะหกสอง <laughs> จับให้สี่ชุดนะบนสี่ชุด ล่างสี่ชุด จับบนไงมาเข้าล่างนะ หกสองนะตรงตรงตรงนี้นะ สองแปดเก้าสองหกสองนะกันไว้ อ่าให้ล่างแต่เป็นบนนะอ่าเก้าสองล่างแต่ออกบน เก้าก็ขึ้นบนเหมือนกันนะ หลักร้อย ถูกสองตัวนะ จับคู่ก็ถูกนะหกสอง ให้แค่หกตัว เก้าหกสองเลขปูดำปูขาวนะอีกแล้ว อ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม เจอกันในคลิปหน้านะ อ่าวันนี้ก็ หลังจากหวยออกก็เลขวิ่งไปก่อนนะ ห้าหกแปดเก้าวิ่งติดบนล่างนะครับผมงวดต่อไปวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด พรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ด อ่ารัฐบาลจะ ขายหวย เอ็น สาม และ เอ็น หก ก็ค่อยติดตามกับ เอ็น สาม เอ็น หก ต่อนะ ว่าแนวทางจะเป็นยังไงนะเป็นงวดแรกนะ เอฟ ซี แฟนช่องก็ค่อยติดตามรับชมรับฟังในคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับ ใครได้ เก้าหกสอง ปังๆก็ เม้นมาให้ แอดมิน ชมด้วยนะครับผมดีใจด้วยกับคนที่ได้บนได้ล่าง เก้าหกสองกับศูนย์ศูนย์นะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว